วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่เขาปิดเทอมนะครับ มานีมานาปิดเทอมมานานมากโควิด2 ปี พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เขาจะต้องเปิดเทอมแล้ว ผมก็เลยต้องพาเขาไปซื้อของไปซื้ออะไรกันบ้าง
ไป
ซื้ออะไรรู้ไหมว่าจะซื้ออะไรกันวันนี้
ซื้อยางลบดินสอ กล่องดินสอ กล่องข้าวกระติกน้ำ
โอ้โหมานาล่ะ
ดินสอยางลบแล้วก็ กล่องข้าว แล้วก็ ที่ใส่กล่องดินสอ
โอเคไปกัน
ถ้าที่ใส่กล่องดินสอ
เราจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าแล้ววันนี้
อ้าวฝนตกอีกแล้วอ่ะ
ฝนตกอีกแล้วไปไหนขึ้นรถไฟฟ้าวิ่งไปเลยดูหน่อยดูถนนหน่อย ระวังรถระวังรถ วิ่งไปแล้วฝนตก ไป ตรงนี้ ไป ตอนนี้ได้ของแน่นอนแล้ว อ่ะมันนี่อะไรบ้างเนี่ย
ม
โอ้ยกบอันใหีญ่ว่ะ อันนี้กบอ่ะเนี่ย อุ้ย196 บาทเลยนะกบ
ไม่รู้สิเหมือนกันนะ
ยังลบก็ก้อนใหญ่ ดินสอ มีกบเล็กด้วย มีไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนี่ยาว มีอะไรอีก
กบยาวเอ้ย
มีนี่กล่องสีเหลืองนะโอ้โหกบมีเยอะเลยเท่าที่ดูนี่กบ3 อันเลยเนี่ยมานีอ่ะ อามานา โอ้กล่อง มียังลบมีกบวันนี้กบเหมือนกันอีก
แล้วก็กบไม่เอาเหมือนกันสิ
ทำไมเอากบเหมือนกันน่ะ
หนูหยิบมามั่วๆ
กบเหมือนกันแล้วเวลาไปที่บ้านแล้วจะรู้ได้ไงว่าใครกบของใคร
ของหนูเหรอ ของหนูเอาไว้กับพ่อ
อ้าว ไปเดิน
ส่วนของพี่วันนี้เอาไว้กับแม่
กบเอามาเหมือนกันเลย
เอางี้เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนพ่อ ว้าย
ให้พี่ไปเปลี่ยนดีกว่า จะได้ไม่เหมือนกัน
เฮ้ยลืม
อ้าวเปลี่ยนเปล่า
นี่
เอากบนี้แทน โอเค เปลี่ยนกบแล้วนะ โอ้ยแพงกว่าเดิม เมื่อกี้กบตัวนั้น196
แต่ตอนนี้อ่ะ
เปลี่ยนเป็น200กว่าบาท200กว่าบาทป่ะ307 บาท โอ้ยมานีมันซื้อเยอะว่ะ
จะลงซื้อมา3 อันเลย
ของมานายซื้อถูกกว่าอีก
เอ้า
กระติกอะ เฮ้ย โอ้โห กระติกสำหรับเด็กเลย อุ้ยตัวอะไรเนี่ย มานา โอ้โหกระติกสวย กระติกอวกาศ
เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูก
เนื้อของเด็ก
ใช่สีสันนะของเด็กอยู่แล้วทำมาเพื่อเด็ก เขารู้ว่าเด็กชอบ
ของคนโตก็มี
เออก็แล้วแต่ ครับ เอามานาเลือก กระติก
เจ้านี้ได้ยังแต่เรา
ของมานาวันนี้ไหมล่ะเนี่ย ของมานามีกระติกแล้วไม่ใช่เหรอมียัง มีแล้วก็เหลือของมานีคนเดียว เอาวันนี้เลือกอันไหน ดูไปเลย
อันนี้มันเก็บความร้อนเหรอ
เออ
ยังไง
ได้หมด เอาแบบสีไม่เหมือนกันอ่ะ
ก่อนเนี้ย
ไหน มาดูมาเทียบสีที่เหมือนกันป่ะ
ไม่เหมือน
ดู เออไม่เหมือน แต่จำได้ใช่ไหม
ของหนูมีอาหารเยอะกว่า
โอเค พ่อรู้เลยของมันนานี่มีอาหารเยอะแต่มานาไม่ค่อยกินมันนี่ของมันนี่อ่ะของมันนี่กินเยอะแต่ไม่มีอาหาร ไป
ไก่ เฮ้ยไก่ ไก่ไก่